แต่ก่อนนี่โตไปล่ำกับคณะใดลูกหล่ะ
แต่ก่อนก็ วงอีสานอินเตอร์แน่ฝ่าสีข้ามแน่
ค่ะ ฝ่าสีข้าม
เพชรแพรว่าแน
เพชร่แพร่ว่าแน่
ครับผม
ค่ะหลายๆคณะ
เป็นครับ กับเป็นลำเรื่องต่อกรทำนองกาฬสินธุ์
อืม ค่ะเอาเอาเอาเกินเกินเบิ่งจังหน่อยเบิ่งลูกหลาว่าทำนองกาฬสินธุ์เป็นแนวใดค่ะ
ขอนแก่น เอากาฬสินธุ์บ่ครับอ่าอ่าอ่า
เออ ขณะที่กำลังแต่งสุดเพชรแล้วก็ย่างออกมาหน้าเวทีล่ำอันใดก่อนแรกค่ะ
ครับผมอาจารย์ลงเอจักบาทหนึ่ง
ลงเอบ่คะ
ลง A
ครับเออบ่บ่บ่เป็น
โอ้โอ้เพิ่น
A B C ศูนย์
B A B C D
ว่าเพิ่นหูกันเนาะอาจารย์ก็จะเป็นเก่ง
เก่งอีหลี
โอ้อันนี้ทำนองกาฬสินธุ์กับสารคามคือกันบ่ลูก
ครับผมก็คล้ายๆกันครับคุณยาย
ค่ะ
แล้วเวลานี้ละขอฝากเสียงสำเนียงอ่อนฝากบทก่อน คณะอ่านมาเยียง แล้วแฟนเอ้ยแฟนนี่ละตัวกินไก่ขนองนาพระเอกหน่อยยังคอยตอนรับหมู่แฟน ประกาศตามเด้อขึ้นส่งไอ้ทุกโคงเด้อขีดแขวนแฟนแฟนเก่าเคยเชียร์กัน เล่าแฟนเอ๋ยแฟน เคยได้แถมรางปันให้แก่ผมขน้องน้อย เอาเอาซ้ำนี่ซะก่อนนะใหญ่เนาะ
โอ้โห
บัดนี้หลังจากนั้นมานี่ บัดนี้เฮาสิเตยหรือเฮาสิเป็นจะได้มันจะว่าให้
เออ
เอา
แม่ใหญ่ฟ้อนกับ
หางเครื่องไปทางใดเต้ยตรงมีหางเครื่องเด้อถาหางเครื่องสละหางเครื่องอยู่ทางไหนล่ะลูกขนไก่หลุดอยู่เลาะนี่
เออเต้ยเห็นตัวบาทนี่ เออ บ่ อะ
โอ้ยบ่แม่นขนไก่ได้นี่
เอา
ฮะ
ไล่ลำเตยเลยเด้ออาจารย์
เอาอันนี้ก็มีพร้อมนี่แม่
โอ้ยลูกหลา
จังใดนี่
โอ้ยมน
อัน ฮะ
ขนหางเครื่องได้นี่โอ้บ่แม่นบอก
ว่าว่าแม่น
มาสีสี
ว่ามันคือสีแดงว่าสันดอกโอ้ยว่าสันว่างถิ่มก่อนค่ะ
เอาเจ้าว่าขนยังหลุดอันนี้ไปได้นี่ไอ้อยู่ได้
เออ
ครับผม
นี่เอาไปแลกซิ่งโศกได้นี่อืม้
ครับโอ ขอบคุณในไลน์ครับขอบคุณไทยบาททีวีนะครับที่เปิดโอกาสให้
ค่ะ
โอ
ครับ
้
ผมคนองนากาฬสินธุ์บนึกบ่ฝันว่าสิได้มีโอกาสมาพบพ่อพี่น้องอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทางไทยบ้านทีวี
ทีวี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณยายพร้อมนะครับที่เอิ่นหาน้องนงลูกศิษย์ลูกหามา
แม่น
พบพ่อในเมื่อนี้นะพี่น้อง
นะคะเป็นนะคะเฮากะสิได้นะคะหลังจากฮะพี่น้องเฮาโควิดเนาะคุณยาย
แม่นแม่นค่ะลูกหลาน
นะคะกะห้างบ่ว่าศิลปินท่านใดเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้นะคะกะบ่ได้ไปห้างนะคะเพื่อกะสิมีไลฟ์สดไลฟ์ผ่อนเด้
ค่ะ จ้ะ แม่น
กลุ่ม
ครับ
ไล่
ปิดกลุ่ม
ผม
สด
เปิดจังสินะ
ปิดทำการแสดงใน
แมนค่ะ
ห้อง ปิดจังสิเนาะ
แมนค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวสิให้อิหยังเขาเอิ้นหยังก็อายเต้ยบ่
เออเตยเตยเตยเข่าเด้เนาะบาทเด้เนาะยายเนาะ
อืม เออเต้ย
เต้ยค่ะ
แมนค่ะ
หลังจากล่ำล่ำก่อนจบก็เตยเข่าตัว
เต้ย
เต้
บาทนี่
ค่ะเต้ยแล้วก็มา
ยเขานะคะเอา
เมื่อนี้นะครับศิลปินมาหลายคู่หลายคน
ซิ่ง
ค่ะ
พี่น้องอ่าเป็นกำลังแรงใจเด้ออย่าเฝ้าเปิดนี้ไปใส่ว่าสิเป็น
ค่ะ ไผบ่ท่านได้ซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วเข้ามาเด้อเด็กน้อยสามบาทผู้ใหญ่ห้าบาทค่ะเบิ่งขนองหน้ากาฬสินธุ์
อ่าทางด้าน เออ ทางด้านสารเรื่องบริสุทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
ไปอีกเนี่ยอาจารย์สรเพชร
ทาง คุณพ่อสรเพชรพินโย
ค่ะ
นะครับบ่าวสำราญบุญลาบบ่ผู้หนึ่ง
แม่นโอมานแล้วบอก
แม่นค่ะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลืออุ้ยมาเบิดนะคะ
ค่ะ
ครับผม
พี่เอมนะคะพี่เอมนะคะ
คุณเอมอวัสรา
อภัสราแมนนะคะ
แม่นฮักไอหลายตายกระสร้างลูกสาวหล่า
เฮ้ยตายฮะลวด <laughs>
ค่ะ คนเสียงดีเนาะ
นะคะ คนเสียงดีนางไห่ก็คือสีมวลนะคะเอายาวแมนบ่ค่ะ
ค่ะ เอ้าแดนเซอร์มาแล้ว
มาแล้วโคไก่เต็มออกละ
อ้าวเต้ยเลยอาจารย์เฮาบาทนี่ ปากหวานใจเปรี้ยวจริงสาวปากหวานใจเปรี้ยวจริงสาวเปรี้ยวกันละมะนาวลูกโตไม่เล่นเออแตงโมกักให้เบิ่นละมะนาวพูดให้มีรอยเราเชื่อน้องคงตุ้มกลมส่วงปีตีปากหวานหวานขยี้ไอ้หนุ่มเจ็บเยินเสียใจหลายคนไล่หนุ่มเจ็บเยินเสียใจหลายคนปากหวานนางเลิกกันนุ่นปากหวานนางเลิกกันนุ่นเสียใจแม่คนละต้องตัวแม่ผิวกระปอมจังเป็นสีบวนล่างใจ พันคนก็ยังไม่พอจันเยี่ยมมาปากปันวันเธอก็มาเก็บปันร้ายนับลืมดองเดมาเก็บปันร้ายนับลืมดองเด คนงามปากหวานเล็ดในใจเปรี้ยว เห็นใจวิ่งเกี่ยววันคำต่อเล เธอชอบอยากคิ้วเดียวตาใสเห็นพ่อไม่ไม่ตะลึงแลเหนียวเป็นตัวแก่ไม้จับไม่วางในตาคนนั้นละมันวันอีปอ คนไม่ควรชอบเบาไปสักทาง ทำเป็นปากหวานแต่ใจเปรี้ยวนี่คืออีเหี่ยวตัวจริงนางเรื่องเป็นลงทางกินไก่ชมหาย เห็นผู้ชายเป็นยุงกินได้กินพงเบิดแล้วอีต่อปากหวานหวานวังเวียงหลอกโลแต่ใจเปรี้ยวดังมาคำไปดังมาคำไม่เรืออายเจ้าเสือเห็นเธอเฝ้าเรียนปากหวานมีเพียงผู้หญิง
โอ้โห
สดสว
โอ้โห
นะคะ
ครับผม อ่า
ขนาดเป็นเบาหวานนะพลังเสียงก็ยังเหลือล้นอยู่
นะคะตะกร้ามาเลยนะคะเบาหวานตอนนี้เมื่อบ้านได้เด้อ
ครับ
นะคะผู้สาวนะคะ นะคะผู้จัดการวิภานะคะมาเลยค่ะ ให้เบิดเลยเด้ออ้ายเด้อนี่เด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆคร
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ับ
<laughs> นี่ วี ไอ พี มากเลยเอาจังสิ
ครับ
คุณยายคะของเฮานี่บ่ตัวขายบ่สาบานขาย
ค่ะ แมน
นะคะเพราะว่าเราบ่ทันได้กินนะคะก็เลยเป็นเบาหวานเป็นบ่าย
ค่ะ
แม่นครับ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวทานนะคะแต่เราต้องไปหาคุณหมอด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมออกกำลังในร่างกายนั้น
ผม ครับผม
<laughs> นะคะ
ค่ะ
มีนะคะมีชานะคะชาเกตเพชรของเราเนี่ย
อ่าชงดื่ม
ชาเกียรติเพชร
เอาโจกให้ดูก่อนนะคะอยู่ในนี่
ได้ยินตั้งแต่เปิดโฆษณาอยู่ทางวิทยุ
เออ เออทั้งวิทยุทั้ง
ค่ะ
ครับ
โทรทัศน์แม่นบ่
ทางโทรทัศน์
นะคะชานะคะมีชาด้วย
แม่น ค่ะเกศเพชร
นะคะมีเกตเพชรด้วยนะคะอู้มาติดดีแท้คำแพงก่อนว่าแก
ค่ะยาดมน้ำ
มียาดมพร้อมให้ดมเด้อลงเวที
ครับผม
ค่ะ
นะคะเกตทิพย์ก็มีนะคะ
สมุน ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันเจ้าหน้าที่เฮาสิไปสอนรับประทานได้เด้อ
เกศทิพย์
ครับ
ค่ะ
ให้เบิดตานี่ล่ะ
ผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
อืม
อันนี้
นะคะ
ยาน้ำกับใช้เส้นสอนหน้าลาย
ยากระใสเส้นสอนนารายด้วยนะคะอันยาสีฟันก็ให้ไปพร้อมเด้อไอ
ค่ะ พวกเส้นพวกเอ็น
ครับผมเกตเพชร
ยาสีฟันเกตเพชรถูพร้อมห้ามันขาวขึ้น
ครับผม
<laughs>
<laughs> อันนี้คือสิอันนี้คือสิออกยากกี่ดอก
ค่ะนะคะบ่ออกยากเด้คัน
อืม
บ่
ใส่เอ็นสบู่เกตเพชรน่ะนะ
กันกันใส่สบู่เกตเพชรนี่แม่นบ่โอ้สิได้ลองเบิ่งระบาดนี่
แม่นี่เอากินขึ้นแม่มีพี่สมัยวิไลศักดิ์นี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
นะคะนี่ได้นะคะนี่เกตเพชรนะคะให้เจ้าหน้าที่นะคะดูอันนี้มอบให้นะคะขอให้
แม่น
ครับผมขอบคุณ
สุขภาพแข็ง
ค่ะ
หลายๆครับ
แรงนะคะอ่าลองเพลงให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังนะคะเสียงดีละให้
ครับผม
แม่น
เป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะเคยได้ยิน
ค่ะ
ครับ
แต่สื่อเนาะไอ้เนาะ
แม่น
จดหมายสามซองได้ยินแต่หมอลำซิ่งเอามาลองหัวตาสีได้เห็นโตเป็นๆเจ้าของ
ถูกต้อง ค่ะ ต้นฉบับเลย
ต้นฉบับนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ละไฟผูกแขนนำยาลดนะ
น้ำตาหยดรถไฟผูกแขนครับ
เออนั่นล่ะอืมนะคะ
ค่ะ ต้นฉบับนะคะของ
เป็นต้นฉบับไม่ใช่เนาะ
ลูกหลาน แม่น
นะคะอ่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณนะคะพี่ขน้องหน้ากาฬสินธุ์มากๆเลย
อ่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ทีเดียว
ขอบคุณ
ครับ
นะคะขอบคุณมาก
มากค่ะขอบคุณมากลูก
ครับผมขอบคุณคุณ
นะคะ
ขอบคุณมากโอกาสหน้าจังค่อยเจอกันใหม่เนาะ
ยายครับครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะหิวกระตาไปเลยลูกหละ
นะคะ <laughs>
ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้เสียงดีนะคะอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็คิดถึงไทยบ้านทีวี
ค่ะ ค่ะ แม่นแล้วนะคะศิลปินท่านต่อไปล่อแล้วนะคะ
นะคะ แม่น ค่ะลูกหละ
สำหรับมือนี้โอ้โหเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว
แม่น
นะคะสำหรับนะคะพี่น้องเฮานะคะ
ค่ะ
แดนแดนเซอร์สวยๆจากสาลิกาเสียโอเนาะนะคะเสียโอกุ้งเต้นก็อร่อยเนาะนะคะ
ค่ะ แม่น โอ้เพิ่น
เออหากินหาอยากซอยกันเนาะเฮาเนาะ
เพิ่นเฮ็ดห้องอาหารน้ำเพิ่นก็มีแดนเซอร์น้ำบ่ลูก
เนี่ย มีแดนเซอร์
ปาดโถ
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกผู้เต้นก็ได้
ค่ะลูกหลาน
เรือร่มในหนองไม่ต้องไปใส่ อันนักดนตรีบ่ต้องคือจีบนะคะเมียเล่า
สุดยอด
<laughs> เอาผู้สาวว่ะโอ้น้องสาวโอก็ได้
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนเพราะว่ากสิมาหาทั้งหนาคือกัน
แมน
เออโอ้ยเนาะอือ
เออ อ่าขอบคุณกันหลายๆนะคะ
อ่า
นะอย่าลืมกันแล้วกันนะคะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะอยากเบิงล่ำซิ่งล่ำเพลินล่ำเดินลูกทุ่งไม่ลูกทุ่งเก่านะคะพี่น้องช่องไทยบ้านทีวีของเราสามช่องสามารถชมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาวมนทิรายายเพียนเดี๋ยวไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องบ้านใดตำบลใด ประสานกันได้นะครับพี่น้องกับสมุนไพรเกตเพชร
ค่ะ แม่นค่ะดูดีทุกวัยประทับใจมายาวนานนะคะวันนี้นะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปหลายๆก็แล้วกันนะคะที่นะคะโอไปนะอบอุ่นมากๆเลย
ค่ะลูกหลา แมน